สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูเล็กรถมือสองค่ะรถสวยคุณภาพเกรด เอ ค่ะ วันนี้มาพบเจอกันกับเซลล์หนูเล็กนะคะ ที่นี่ที่เดิมบริษัทเพชรยนต์ สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ แหล่งรวมรถมือสองสภาพสวยเกรด เอ นะคะ วันนี้บอกเลยว่าตัวรถที่จะมาแนะนำกันนะคะ เป็นรถตระกูลไซส์ B segment นั่นเองค่ะ ตัวรถนะคะ สภาพสวยกริบเลยแล้วได้สีดำไปด้วยค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่ๆค่ะ เลขไมล์อยู่ที่แสนต้นๆสำหรับคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ ประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบห้าถึงสิบแปด กิโลลิตรเลยทีเดียวนะพี่ๆค่ะ บอกเลยได้ความประหยัดอัตราเร่งดีนะคะ ขับสนุกแน่นอนค่ะ ตัวรูปรถนะคะ ตัวรูปลักษณ์ของตัวรถเนี่ยกระทัดรัดนะคะ ใช้งานในเมืองง่ายๆ สบายๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเลทอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ รายได้ หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ไฟด้านหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ พร้อมไฟ Daytime Running Light สปอตไลท์คู่ล่างมีมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าเลขทะเบียนเนี่ยจะได้เลขนี้ไปนะพี่ๆขา ไฟนะที่ตกกระทบกับตัวสีรถนะคะ บอกเลยว่ามันเงานะคะ มันวาววับมากๆเลย ตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน แล้วก็คันนี้ได้ดิสเบรกไปสี่ล้อค่ะ ยางดีด้วยพี่ๆ ได้ยางมิชลินไปเลยนะพี่ๆค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าดอกยางยังลึกมากนะคะ ยางใหม่สุดๆ ใช้งานได้อีกยาวเลยค่ะ เส้นสายตัวรถนะคะ หรือว่าเหลี่ยมสันตัวรถไม่มีรอยบุบลักยิ้มเลย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยปรับพับไฟฟ้าค่ะพี่ๆ กระจกมาพัดเดิมจากโรงงานนะคะ จากโตโยต้าของเขาเลยค่ะ มือเปิดนะคะ ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวภายในที่เป็นคุมโทนสีดำค่ะ ตัดแถบ pink gold มาให้แบบนี้ลวดลายตัวรถนะคะริ้วรอยไม่มีสภาพสวยกริบกริบเลยพี่ๆค่ะ ใช้งานได้ยาวแน่นอนค่ะ รายละเอียดโครงสร้างหัวน็อตไม่มีรอยหมุนคันไขนะคะ แล้วก็สีเดิมเนียนบางมามากเลย ขอบยางไม่มีเปื่อยยุ่ยนะคะ เสาบีไม่มีรอยหมุนไม่มีรอยขยับค่ะ คันนี้เติมยางไนโตรเจนนะคะพี่ๆค่ะ ภายในตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำ สภาพเบาะสวยกริบปรับสภาพให้เรียบร้อย ปีกเบาะไม่มีล้มไม่มีชำรุดนะคะ สวยทั้งสองฝั่งเลยค่ะ พวงมาลัยได้เป็น multifunction นะคะ แล้วก็หน้าจอ touch screen พร้อมกล้องมองหลังค่ะ ตัวแอร์ได้ออโต้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ได้เกียร์ออโต้เป็นขั้นบันไดไปค่ะ นี่หลังคานะคะได้เป็นสีเบจสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันเจิมเลย สภาพสวยกริบจริงๆ พี่ๆ น่าใช้งานมากๆเลย เดี๋ยวแอบให้ดูเม็ดอาร์คนะ นี่ เม็ดอาร์คหรือกระดูกงูนะคะ ลึกมากๆนะคะใครมาแอบเปิดไม่รู้หนูเล็กแอบเปิดให้ดูแบบนี้เลย ลึกมากๆนะคะ รับประกันค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม กับสีกอไม้แน่นอนนะคะ ตรวจสอบเจอเนี่ยเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลย ที่สำคัญเรามี warranty นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์แบตเตอรี่แอร์ไฟให้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะเบาะนั่งด้านหลังสภาพสวยใหม่นะคะ หัวหมอนมีมาให้ สาม ตำแหน่ง ถือได้ว่าไม่ใช่รถที่ขนาดเล็กจนเกินไป ขนาดกำลังดีเลยค่ะ headroom เหลือๆนะคะ แล้วก็ legroom เนี่ยก็ยังเหลือๆนะคะ เหลือพื้นที่ให้ใช้สอยกันได้เยอะมากๆเลย ในส่วนของประตูนะคะ แผงด้านขวาฝั่งหลังนะ ก็จะมีนี่ที่ล็อกเด็กแบบนี้มาให้ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ เวลามีเด็กๆนั่งข้างหลังก็ไม่ต้องกลัวอันตรายกันค่ะ ตัวล้อนะคะด้านขวา แม็กไม่มีรอยถลอกไม่มีกินแบบอ่ากินขอบนะคะ แล้วก็ตัวสะโพกด้านขวาไม่มีรอยบุบลักยิ้มนะ นี่ไม่มีรอยอ้านะคะ รอยต่อต่างๆของตัวรถมาสนิทแบบนี้เลยค่ะ เสารับสัญญาณได้มาเป็นแบบหางกระเบนนะคะ พร้อมกับตัวกระจกไล่ฟ้าที่ติดตั้งมาให้แล้ว พร้อมไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ด้านหลังมีกล้องมองหลังนะคะ มาจากโรงงาน ไฟท้ายนะคะได้เป็น แอล อี ดี แล้วก็มีโลโก้ Vios ติดมาให้แบบนี้ค่ะ ไฟเบรกทับทิมจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ ด้านซ้ายกันบ้างนะคะ ที่เติมน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะพี่ๆค่ะสะโพกด้านซ้ายนะคะเขาก็ไม่มีรอยบุบลักยิ้มค่ะ เส้นสายดีไซน์รถเหลี่ยมสันคมชัดมากๆค่ะ แล้วคันนี้นะคะ เติมน้ำมันได้รองรับสูงสุดถึง อี แปดห้า เลยทีเดียวนะคะ รอบคันสวยงดงามภายในดูดีสะอาดสะอ้านน่าใช้ ได้ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไป ตัวรถบอกเลยว่าใช้งานได้ดีเป็นปกตินะคะ วิ่งเนี่ยอัตราแรงแรงม้าเขาได้ถึง หนึ่งร้อยหก แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ อัตราวิ่งดี อัตราเร่งดี แล้วก็ให้ความประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ เครื่องสี่สูบอีกด้วย ใครที่ชื่นชอบรถแบรนด์หลักอย่างเช่น Toyota นะคะ หนูเล็กแนะนำเลยว่า Toyota Vios ตอบโจทย์แน่นอน เป็นรถที่ใช้งานง่ายๆ ใช้งานในเมืองได้สบายๆเลย ย้ำรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ Vios หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้น มากันในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดเรทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาท รายได้ของ หมื่นห้าพัน เช่าซื้อคนเดียวจบได้เลยค่ะ ใครสนใจนะคะ รถสวยๆ รายละเอียดครบๆ แบบนี้นะคะ และที่สำคัญตัวรถเรามีการตรวจให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ มี warranty หลังการขาย อยากได้ของแถมอะไร สอบถามเข้ามาแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ หนูเล็กจัดการให้ สนใจคันนี้โทรเข้ามา ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้โทรสายตรงเข้ามาเลยก็ได้ หรือจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้ค่ะ ยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราไม่ได้มีแค่สีดำนะคะ Vios บอกเลยว่าเรายืนหนึ่งในเรื่องของ Toyota ค่ะ มีสีดำ มีสีขาว มีสีบรอนซ์เงิน แล้วแต่ลูกค้าจะชื่นชอบกัน ใครอยากได้สีไหนหรืออยากให้รีวิวสีใดเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาหาหนูเล็กแจ้งมาได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาค่ะ สอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลย ออกได้ทุกอาชีพ แม้กระทั่งลูกค้าที่เคยติดแบ็คลิสต์แต่ปิดไปแล้วเกิน หก เดือนก็ออกได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนนะคะ ช่วงใกล้ปีใหม่แล้วใครหารถไว้ใช้งานช่วงเทศกาลอย่าลืมนะคะ ติดต่อหาหนูเล็กได้เลย เบอร์นี้ที่แจ้งไว้สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ที่ติดตามจนจบคลิป วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ